หญิงสาวคนหนึ่งชื่อเยซึงที่โตขึ้นมาเพื่อเป็นผู้พิพากษา เพราะอยากเรียกร้องความยุติธรรมให้กับพ่อของตัวเองที่เป็นออทิสติก ซึ่งโดนประหารชีวิตข้อหากระทำชำเราทารุณทางเพศและฆ่าเด็กคนหนึ่งตาย ในอดีตเมื่อครั้งตัวเองยังเด็ก เธอได้ยกคดีของพ่อเธอเองขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อเรียกร้องความถูกต้อง และทำให้ทุกคนรู้ว่าการพิสูจน์หลักฐานครั้งนั้นเป็นเรื่องที่ผิดพลาด แต่ศาลก็คัดค้านหลายครั้ง เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ และเธอบอกว่าเธอเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้น เธอรู้ความจริง และสิ่งที่เธอพูดคือความจริงแน่นอน ย้อนไปในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1997 ในช่วงที่เธอใช้ชีวิตสองคนกับพ่อที่เป็นออทิสติก แม้จะมีความยากลำบากอยู่บ้าง แต่พ่อเธอก็ดูแลเธออย่างดี ในวันหนึ่ง เยซึงอยากได้กระเป๋าเซล่ามูน ซึ่งพ่อเธอก็อยากจะซื้อให้ลูกสาว และได้ไปที่ร้านขายของ แต่ก็มีคนซื้อตัดหน้าไปแล้ว จนวันหนึ่งที่พ่อเธอออกไปทำงานตามปกติ ก็ได้ไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งสะพายกระเป๋าเซล่ามูน จึงได้วิ่งตามเด็กคนนั้นออกไปจนถึงในตรอกเล็กๆ จากนั้นก็มีป้าคนหนึ่งเดินผ่านมาเห็นพ่อของเยซึงกำลังปลดกางเกงและผายปอดให้เด็กผู้หญิงคนนั้นที่นอนนิ่งราบไปกับพื้น ก็เข้าใจว่าทำอนาจารเด็กจึงแจ้งตำรวจมาจับ เยซึงซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็รอพ่อของเธออยู่ที่บ้านจนผ่านไปหลายชั่วโมงพ่อเธอก็ยังไม่กลับมา เธอก็ได้ออกไปตามหาจึงได้รู้ว่าพ่อเธอถูกจับในข้อหาฆ่าคนตาย เธอร้องไห้เรียกหาพ่ออย่างสุดชีวิตแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ระหว่างที่พ่อถูกจับไปขังนั้น เยซึงก็ได้ไปอยู่ในความดูแลของบ้านเด็กกำพร้า หลังจากเข้าเรือนจำพ่อของเยซึงก็เจอคนในห้องขังถามถึงคดีที่ทำให้ติดคุก พวกนั้นพอได้รู้ว่าเขาถูกจับจากคดีที่น่าสะเทือนใจก็ได้ทำร้ายเขา หลังจากนั้นวันหนึ่ง พ่อของเยซึงได้ช่วยเหลือชายคนที่ทำร้ายเขาตอนนั้น จากการโดนลอบทำร้าย จนเขาโดนแทงเข้าเอง ทำให้พวกเขาตอบแทนพ่อของเยซึงอย่างดี พ่อของเยซึงก็ได้ขอให้พวกเขาช่วยพาเยซึงเข้ามาหาในนี้ได้ไหม ทุกคนต่างงงกันว่าจะพาเด็กคนหนึ่งเข้ามา ในที่ที่มีผู้คุมเยอะขนาดนี้ได้ยังไง แต่ก็รับปากว่าจะช่วย จนวันหนึ่งในวันงานแสดงของเด็กๆบ้านเด็กกำพร้าที่มาแสดงในเรือนจำ พวกเขาได้พาเยซึงใส่ในกล่องลังเล็กๆ แล้วพยายามแอบหลบผู้คุมอย่างทุลักทุเล และแอบพาเข้ามาหาพ่อของเธอในคุกได้สำเร็จ ทั้งคู่ดีใจมากที่ได้พบกันสักที แต่พวกเขาคิดว่าถ้าผู้คุมได้ยินเสียงเด็กและถูกจับได้ขึ้นมาต้องแย่แน่ๆ เลยหาวิธีหลอกล่อผู้คุมด้วยวิธีต่างๆ เพื่อไม่ให้ผู้คุมจับได้ เธอมีเวลาอยู่กับพ่อแค่ครึ่งชั่วโมง และคนในคุกบอกว่าเธอต้องรีบออกมาเพราะถ้าผู้คุมจับได้จะซวยกันหมด แต่แล้วก็ไม่ทันเพราะรถโรงเรียนได้ออกไปแล้ว เธอก็เลยได้อยู่ที่นั่นต่อด้วยความวุ่นวาย เพราะต้องคอยซ่อนตัว พอวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็ได้พาเยซึงใส่ในกล่องลังและลากออกไปส่งเพื่อให้ไปเรียน แต่ดันส่งผิดที่กลายเป็นห้องพระที่กำลังสวดมนต์ สุดท้ายก็ต้องกลับมาในคุกเหมือนเดิม ท่ามกลางผู้คุมที่ตรวจเวรวันละเป็นสิบสิบรอบจนถูกจับได้ในที่สุด และพ่อของเธอก็โดนทำโทษโดยการถูกจับมัดแขนขาครั้งเดียว ส่วนเยซึงถูกส่งตัวกลับออกไป ในขณะเดียวกันมีนักโทษคนหนึ่งได้รู้ว่ามีการพาเด็กเข้ามาในคุก จึงเกิดความไม่พอใจเลยจุดไฟเผาของในคุกจนเกิดไฟไหม้ ด้วยเหตุผลที่ว่าทำไมเด็กเข้ามาได้แต่ไม่ให้พ่อเขาเข้ามาบ้าง ผู้คุมจึงได้อพยพนักโทษออกไปจากจุดเกิดเหตุ ส่วนพ่อของเยซึงที่ถูกขังเดี่ยวอยู่ในห้องก็พยายามช่วยเหลือตัวเองออกมาจากเหตุไฟไหม้ และเขาก็ได้ช่วยหัวหน้าผู้คุมพามาโรงพยาบาลจนปลอดภัยอีกด้วย ในฝั่งของเยซึงซึ่งได้กลับไปเรียน ได้ขอครูประจำชั้นว่า ขอให้พาไปพบพ่อของเธอได้ไหม คุณครูจึงตอบตกลง เยซึงพาครูมาที่คุก ครูมีอาการตกใจเล็กน้อย ไม่คิดว่าพ่อของเยซึงจะอยู่ในนี้ และเยซึงก็ได้เข้าไปคุยกับพ่อได้แค่ไม่นานนักก็ต้องออกมา ในส่วนของหัวหน้าผู้คุม ตั้งแต่ที่ถูกพ่อของเยซึงช่วยเหลือก็เริ่มมีความคิดสงสารพ่อของเยซึง เพราะเขาก็มีครอบครัวมีลูกเล็กเหมือนกัน และคิดว่าพ่อของเยซึงไม่น่าจะเป็นคนเลวจนฆ่าใครได้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ส่วนเยซึงไม่ยอมกินอะไรจนล้มป่วย เธอได้ร้องไห้และขอร้องหัวหน้าผู้คุมที่ไปเยี่ยมเธอว่า ให้จับเธอไปอีกคนได้ไหม เธอจะได้ไปอยู่กับพ่อ ยิ่งทำให้หัวหน้าผู้คุมเศร้าไปอีก เขาจึงยอมทำผิดกฎและช่วยให้เยซึงได้เจอกับพ่อ โดยการนำใส่กล่องลังให้ผู้คุมพาไปไว้ในห้องเหมือนที่เพื่อนนักโทษของพ่อเยซึงเคยทำ และเยซึงก็กลายเป็นขวัญใจตัวน้อยของคนในคุกนั้น หลังจากนั้นหัวหน้าผู้คุมก็พยายามหาประวัติพ่อของเยซึง เพราะอยากรู้ความจริง จึงได้ทำการอุปการะเยซึงอยู่ห่างๆ ส่วนพ่อของเธอนั้นศาลได้นัดวันพิจารณาคดีครั้งสุดท้าย บทก็ได้ย้อนไปตอนที่พ่อของเยซึงวิ่งตามเด็กผู้หญิงที่สะพายกระเป๋าเซล่ามูน แต่เด็กคนนั้นลื่นล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิต แล้วเขาก็กำลังพยายามช่วยเด็ก ตัดมาในตอนที่เพื่อนในคุกกำลังถามว่าเด็กคนนั้นตายได้อย่างไร เพื่อช่วยซ้อมการพูดเพื่อพิจารณาคดีครั้งสุดท้าย เขาก็ได้บอกว่าเด็กคนนั้นล้มลงไปแล้วตายเอง โดยที่เขาไม่รู้เรื่อง เพื่อนๆเลยสาธิตวิธีการล้มว่าการล้มท่าไหนถึงจะตายได้ และทำให้เด็กกะโหลกศีรษะแตกหน้าผากแตกได้อย่างไร หนังก็ได้ย้อนกลับไป จึงเห็นว่าเด็กคนนั้นลื่นล้มบนพื้นที่ที่มีน้ำแข็งจนหัวฟาดและยังมีก้อนอิฐตกลงมาใส่หัวอีก เขาก็ได้อธิบายต่อว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น แต่ทว่าเด็กคนที่ตายคนนั้นเป็นถึงลูกผู้บัญชาการ เพื่อนๆเลยรู้ว่าเขาตกเป็นเหยื่อแน่นอน ย้อนกลับมาช่วงปัจจุบัน เยซึงในวัยผู้ใหญ่ที่กำลังขึ้นศาลว่าความ ผู้พิพากษาก็ได้ไต่สวนกับพยานแวดล้อม และหาพยานเพิ่มเติม ซึ่งพยานเพิ่มเติมคนนั้นก็คืออดีตหัวหน้าผู้คุมที่เคยช่วยเธอและพยายามช่วยพ่อของเธอในอดีต แล้วหนังก็ย้อนกลับไปในช่วงอดีตอีกครั้ง พ่อของเธอได้พยายามจำคำพูดเพื่อที่จะใช้ในการขึ้นศาลครั้งสุดท้ายตามที่เพื่อนๆได้สอนไว้ และหัวหน้าผู้คุมก็พยายามหาหลักฐานอย่างเต็มที่เพื่อช่วยอีกแรงแต่ก็เหมือนไม่เป็นผล จากนั้นพ่อของเขาก็ถูกนำตัวไปขึ้นศาล แต่เขากลับรับสารภาพทุกอย่างว่าเป็นคนทำ เนื่องจากพ่อของเด็กที่ตายได้ขู่เอาไว้ว่าถ้าไม่ยอมรับผิดเขาจะฆ่าเยซึงซะ ด้วยความเป็นพ่อที่รักลูกมาก จึงรับสารภาพและยอมรับโทษประหารจนทุกคนตกใจ เยซึงร้องไห้หนักมาก และหัวหน้าผู้คุมก็พยายามช่วยสุดชีวิตเช่นกัน แต่ก็ไม่เป็นผลเพราะคดีถูกล็อกมาแล้วว่าให้พ่อเขาต้องโดนประหารเป็นแพะรับบาปภาพความทรงจำในอดีตของเยซึงที่มีต่อพ่อของเธอย้อนขึ้นมาในหัว เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก และแล้ววันประหารชีวิตก็ถูกกำหนด หัวหน้าผู้คุมไปขอร้องให้ครูพามาเจอพ่อครั้งสุดท้าย แต่ก็ยากเหลือเกิน เพื่อนๆในคุกไม่ยอมจึงพยายามหาทางช่วยให้หนีออกไป โดยการทำบอลลูนขึ้นมา และให้พ่อไปเจอกับเยซึงในงานแสดงของเด็ก แต่ก็หนีไม่สำเร็จจึงต้องกลับมาในคุกอีกครั้ง เพื่อนๆของพ่อที่อยู่ในคุก พากินอาหารด้วยกันครั้งสุดท้าย บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้า เยซึงซึ่งไม่รู้เลยว่าพ่อของเธอจะไม่อยู่แล้ว แล้ววันประหารชีวิตก็มาถึงวันที่ 23 ธันวา พ่อเธอได้บอกลาเพื่อนๆในคุก และลาเยซึงผู้เป็นลูกสาว เขาร้องไห้แทบขาดใจเพื่อขอให้ได้อยู่กับลูกต่อ แต่ก็ไม่เป็นผล และแล้วหนังก็ตัดกลับมาในปัจจุบัน เยซึงที่ต่อสู้ในศาลกับคดีของพ่อก็สำเร็จ ศาลตัดสินให้พ่อไม่มีความผิดเป็นผู้บริสุทธิ์เนื่องจากถูกใส่ความ ถือเป็นการล้างมลทินให้พ่อได้ ถึงแม้ว่าพ่อของเธอจะไม่ได้อยู่แล้วก็ตาม จบกันไปอีกเรื่องแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ